วันนี้เนี่ย โห ทางศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดิน ต้องขอขอบคุณท่านประธานใหญ่นะคะ ที่รังสรรค์คอลเลกชันสวยๆหยก topคุณภาพหยกคุณภาพ มามอบให้ประชาชนชาวไทยได้ครอบครองเป็นเจ้าของ สำหรับชิ้นนี้นะคะเป็นหยกแดงนะคะ บางคนก็เรียกว่าหยกส้มหรือหยกเหลืองนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยไม่เคยนำออกมาไลฟ์เลยค่ะ นะคะ สวยงามมากเป็นรูปมังกรคู่เห็นไหมคะ ไม่ใช่สิ มังกร1 2 3 4มังกร4ตัว มังกร4ตัว4ตัว5มังกร5หัวค่ะ1 1 2 3 4 5โอ้โหนี่ก็ถือเขาถือว่า หัวเดียวเนี่ยก็ถือว่าอำนาจวาสนาบารมีโคตรๆแล้วค่ะอันนี้ต้อง5หัวนะคะประสบความสำเร็จนะคะเป็นหยกพม่าธรรมชาติ TyPE A ค่ะ ปกตินะคะ 30,000 วันนี้จัดโปรที่ 15,000 ถูกมากๆนะคะ เป็นหยกแดง TyPE A นะคะ TyPE A สวยมากเนื้อค่อนข้างหนานะคะหรือใครจะเรียกหยกเหลืองหยกส้มก็ได้นะคะแดงหยกแดงเนี่ยเขามีหลายเฉดหลายสีนะคะ แต่ถ้าเกิดไปออกใบเซอร์เขาจะชอบ ใช้คำว่า orange นะคะหยกส้มนะคะ orange สวยมากมังกร5หัวนะคะอันนี้เขาเรียกว่า double อำนาจวาสนาบารมีเลยค่ะหัวเดียวนี่ก็รวยจะแย่แล้วนี่5หัวเลยนะคะ 15,000 ถูกมากๆเลยอันนี้เป็นหยกแดงนะคะชิ้นที่1นะคะวันนี้ปุ้มมีมา4ชิ้น มาดูอีกทรงหนึ่งค่ะอีกทรงหนึ่ง เห็นไหมคะหยกแดงเขามีหลากเฉด เป็นหยกแดงพม่าธรรมชาติ TyPE A โอ้อันนี้งดงามจริงๆเดี๋ยววาง โดนัทก่อนนะอันนี้ใครได้ไปโชคดีมากเลยค่ะมังกร5หัวนะคะ 15,000 บาทนะคะชิ้นนี้ ส่วนชิ้นนี้เนี่ย สีเขาแดงจริงๆเพราะฉะนั้นราคาอีกหนึ่งเลเวลนะคะจาก 50,000 จัดโปรอยู่ที่ 25,000 ค่ะ แกะสลักเป็นมังกรโอ้โหสวยงามอันนี้ไม่ได้ขัดนะ เดี๋ยวปุ้มจะลองเอา ออยนะคะออยมาถูให้ดูนะจะเห็นความสวยงามงดงามทันทีเลยจ้ะ ใช้มือนะ ใช้มือถู ชิ้นนี้ใครได้ไปอะ คุ้มค่ามากหยกแดงราคานี้เนี่ยถูกมากๆเลยนะคะ ถูกมากๆเลยเนี่ยปุ้มใช้ มือขัดนะเห็นไหมคะเงาไหม นี่ขนาดแบบว่าขัดแบบว่า ลวกๆนะไม่ได้แบบว่าจริงจังถ้าจริงจังจะต้องใช้ผ้าแล้วขัดทุกซอกทุกมุม โอ้โห เงาวิ้งสวยมากชิ้นนี้ใครได้ไปก็คุ้มค่าค่ะจาก 50,000 นะคะจัดโปรอยู่ที่ 25,000 เป็นหยกแดงพม่าธรรมชาติ TyPE A ค่ะ หยกโดนัทสวยสวยค่ะพี่อู พี่อูสวัสดีค่ะพี่อูนี่เราเป็นแฟนพันธุ์แท้ของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินเลยนะคะมีคอลเลกชันไหนพี่อุ เก็บค่ะ นะคะเพราะว่าหลงรักในหยกของศูนย์มหาสมบัติโอ้โหสวยไหมคะสวยมาก ดูเกรดเป็นเกรดนะโอ้หยกแดงมังกร ตัวนี้เนี่ยมีพลังมากเลยดูสิคะ เกรดเป็นเกรด ดูพระพักตร์ดูใบหน้านะคะ มังกรถือว่าเป็น เขาเรียกว่า ยานพาหนะขององค์เทพหลายองค์เช่นองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ เขาจะเรียกกันว่าพ่อปู่เท้าพญามังกรท่านมีฤทธิ์มีอำนาจมีบารมีนะคะสะสมบารมีมามากมาย สวยงามมากเห็นไหมคะโอ้สวยได้ใจนะคะ 25,000 นะคะสำหรับชิ้นนี้ ชิ้นที่2มาดูชิ้นที่3ค่ะชิ้นที่3พูดถึงองค์พระโพธิสัตว์ ท่านก็มาเลยทันทีนะคะอันนี้เป็นปาง พันเนตรพันกรนะคะพันเนตรพันกรนะคะมีประวัตินะคะท่านสะสมบารมี ไว้สูงมากนะคะในการเป็นผู้ให้นะคะ เขาบอกว่า ผู้รับมีความสุขแต่ผู้ให้ ย่อมมีความสุขยิ่งกว่านะคะดัง ปณิธานของท่านประธานใหญ่ของเรานะคะเห็นไหมคะ ดังพระบารมีองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเหมือนกันนะคะท่าน สละดวงตาสละแขนนะคะให้กับ เสด็จพ่อของท่านในภพชาติที่ท่านได้เกิดมาเป็น องค์หญิงเมียวซานนะคะถ้าเกิดท่านใดได้ศึกษาประวัตินะคะขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมอุ้มคนหนึ่งนะคะที่ศรัทธา และเลื่อมใสและ เขาเรียกว่าอะไร ศรัทธาท่านมาตั้งแต่ วัยเยาว์นะคะแล้วก็ไม่ทานเนื้อ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงานก็จะมีองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมประทับอยู่นะคะที่ศูนย์ใหญ่ ที่ศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินนะคะก็มีทุกชั้นเลยนะคะชั้น1ชั้น2นะคะชั้น2เป็นหยกพม่าธรรมชาติหยกเก่าโบราณที่ทางศูนย์ใหญ่นำมาจัดแสดงโชว์ที่ชั้น2นะคะเรียนเชิญทุกท่านมาเที่ยวชมนะคะ ชิ้นนี้ก็สวยนะคะเป็นองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ปางพันเนตรพันกรโอ้โหว่าชิ้นเมื่อสักครู่สวยแล้ว ชิ้นนี้สวยกว่าอีกค่ะเดี๋ยวส่องไฟให้ดูชัด หยกแดง TyPE A นะคะ สีชิ้นนี้เนี่ยยังไม่เคยนำออกมาไลฟ์สดเลยนะคะ ตอนแรกปุ้มว่า จะเก็บไว้นะคะ ไว้ชมไว้นะ แต่ก็อยากให้ท่านสมาชิกของเราได้มี หยกสวยๆ ได้เก็บไปเป็นมหาสมบัตินะคะ ชิ้นนี้ค่ะ 25,000 เช่นกันนะคะ จาก 50,000 โอ้โห เห็นไหมคะ อย่างที่ปุ้มบอกว่าหยกแดงเขามีหลายเฉดหลายสี บางคนก็เรียกหยกเหลือง หยกส้ม หยกแดง อันนี้แดงจริงๆนะคะ แดงจริงๆ สวยทั้ง3 ชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นสุดท้ายก็จะอยู่ที่คอปุ้มเอง ปุ้มชอบชิ้นนี้มากเลยอะถ้าใครได้ไปปุ้มบอกแล้วว่าโชคดี พรุ่งนี้หวยออกด้วยนะ ลอตเตอรี่ออกด้วยนะ เนี่ยใครอยากถูกลอตเตอรี่เอาที่คอปุ้มไปนี่ สวยมาก นะคะ สำหรับชิ้นนี้เป็นรูป พระพุทธองค์นะคะ พระพุทธเจ้า 25,000 เช่นกัน ทุกชิ้นมีสร้อยให้ด้วย อุ๊ย องค์นี้สวยมาก ชิ้นนี้สวยมาก เห็นไหมคะ มีฉับพรรณรังสีด้วย เห็นไหมคะ โอ้โห ด้านหลังค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ ช่างของเราเนี่ย ฝีมือนะคะ สำหรับชิ้นนี้เนี่ย เดี๋ยวส่องไฟให้ดูนะ 25,000 บาท ไปมอบเป็นของขวัญให้ใครนะคะ ก็จะมีแต่คน ยิ้มมีความสุข โอ้โห ฉันได้รับหยกแดงนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความอายุยืนยาวนะคะ แล้วก็มีพลังความคิดสำหรับใครที่กำลังทำโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือต้องใช้ไอเดียเหมาะมากๆเลยนะคะ ที่จะนำจี้หยกแดงขึ้นคอนะคะ จะทำให้มีสติปัญญาไอเดียก่อเกิดนะคะสำหรับคนที่กำลังที่จะเริ่มโปรเจกต์ทำโครงการอะไรใหม่ๆเนี่ยหยกแดงเหมาะมากนะคะ หรืออยากจะให้คนที่ท่านรักอายุยืนยาวนะคะ เพราะว่าหยกแดงเนี่ยมีตำนาน เรื่องเล่าของชาวจีนนะคะ คนที่ชื่อมาดามเจียงนะ มาดามเจียงจะเป็นผู้นำแฟชั่นนำหยกแดงมา ใส่เป็นคนแรกเลยนะคะ เป็นผู้นำแฟชั่น แล้วก็มีอายุยืนยาวค่ะ จึงทำให้หยกแดง เป็นสัญลักษณ์ของความมีอายุยืนยาว โอ้ชิ้นนี้โคตรสวยเลยค่ะ 25,000 คุ้มมาก เห็นไหมคะ เป็นรูปพระพุทธองค์มีฉับพรรณรังสี 25,000 ค่ะ มีชิ้นแรกนะคะ ชิ้นเดียวอ่ะ มีชิ้นนี้ ที่ 15,000 นะคะ ชิ้นนี้ นะคะ มันขึ้นอยู่กับความ สีของเขาด้วยนะคะ ความใสด้วยนะคะ หยกขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละบุคคลเนาะ ไหนๆก็ดูหยกแดงแล้วนะคะ เรามาดู เขาเรียกว่า และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยก Type A อันนี้เป็นมุม Type A นะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด
เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพรนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา1 ทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์1 ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ